โอเคครับผมสวัสดีครับ ผมช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น Macbook Pro นะครับ โมเดลเป็น A2251 นะครับ เครื่องนี้นะครับลูกค้าส่งเข้ามาในการตัวเครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับได้ทำการแกะเครื่องเช็คดูนะครับ เบื้องต้นพบว่าตัว เมนบอร์ดนะครับมีจุดที่ช็อตอยู่นะครับก็คือเป็นส่วนชุดนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัววงจรของเครื่องนี้นะครับเบอร์บอร์ดเนี่ยจะเป็นตัว 82001949 นะครับจุดที่ช็อตก็คือเป็นด้านหลังบอร์ดนะครับอยู่บริเวณริม ฝั่งขวาบนของ CPU นะครับตรงนี้มันจะมีตัวเทปกันช็อตนะครับของทางโรงงานที่เขาติดมานะครับแล้วทีนี้ความชื้นมันเข้าไปนะครับ เนื่องจากมดหรือว่า แมลงมันทำเข้าไปนะครับจึงทำให้ตัวลายเนี้ยมันช็อตอยู่นะครับ จะเป็นลาย PVCC นะครับ in AUX นะครับผมก็น่าจะเกี่ยวกับระบบเสียงนะครับ หรือว่าการต่อสายแจ็คนะครับ AUX ก็แก้ไขในส่วนของจุดนี้ไปนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสียหายนะครับ แล้วก็เช็ควัดไฟ ก็ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตัวนี้จบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่องนะครับ MacBook อาการเปิดไม่ติดสามารถส่งให้ Smile IT Service ดูแลให้ได้นะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไปด้วยนะครับ ตอนนี้มี 10 สาขาแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถ search Google แล้วก็เข้าใช้บริการที่ร้านได้เลยสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ